จอดเซไว้
จอดเลย
โอ้มันเจอแล้วหมูน้ำ
จอดเลยมองมันบ้านนะ
โอ้แล้วก็นั่งกันเถอะ โอ้แล้วลง
มันก็ไม่เห็นถือกระติกมันน้ำเหนือ
มีค่ะกระติกยืนมาถือกระติกมานะ
เห็นอยู่
เห็นค่ะ
อย่าเบิ่ง
โอ้มันยังไม่อ้อมหลังตัวนี่
ยังมาข้างหลังเลย
โอ้มันเหลียว
โจกมันโจกแล้วมันกระจกเลยเห็นไหม
มีคน
ปึ๊บ
จุกนี่
หมวกกันน็อกยัง
โจกเนี่ยล่ะปึ๊บ
จกวัน
เหลียวเบิ้งมันก็เหลียวเบิ้งแล้ว เหลียวเบิ้งคน โอ้นั่นโอ้ย
โอ้ไม่คือไม่สิวะไม่อยู่ในกระเป๋า
คือขวาน แม่นค่ะคือขวานคือขวานเลยค่ะ
โอ้หมาเฮาเลย
กล้องตัวโน้นมีไหม
นี่
โอเคเดี๋ยวค่อยไล่ไปทีละกล้อง
ทางออก ออกไปสีชมพู ไหนกลับมา
ตัวนั่ง
ผมว่าเป็น
เอาไปแล้วดิไอ้พวกสลัง
ผู้เดียวไปมัน
เจ้าไหน
ดำหรือดำขาวตัวเนี้ยเราไปพ่นทับ
เขาไปข้างหลังมันเอาออก ว่าเอ้า ก็หลักทีนึงก็หนาที
สีหลังอันนี้เหรอ ตัวล่างตัวนี้แบบ เอาไปจับใส่จับใส่เอาไปจับใส่ อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
อ๋อเป็น ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อเท่าไหร่ตัวนี้ใช่ไหมเราต้องสวมดูดิ หมวกอันนี้ใช่ไหมที่เราใช้ สวมดูดิเสื้อตัวนี้ หมวกใบนี้ แล้วก็รถคันนี้